มาแล้วครับเยอะแล้วนะครับน้ำ ดูครับไหลลงครับ อันนี้จะประมาณวันที่สามหรือสี่นะครับหลังจากที่น้ำ ไหลลงมานะครับ เริ่มเข้าแล้วครับ ตั้งแต่ช่วยกันกั้นมาสามสี่วันนะครับ ไหลครับเริ่มแล้วเริ่มเข้าแล้วครับ ตรงบ้านที่ผมอยู่ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
แกใช้แค่แป๊บเดียวอ่ะ
เดี๋ยวต้องหาเรือลงละ <laughs> ใช่ครับใช่ เนี่ยครับ เริ่มแล้ว <laughs> เริ่มแล้วนะครับ ไหลขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ นี่อันนี้ก็ไหลเข้าแล้วครับ หลังจาก เพราะว่าฝนตก ยังไม่ขนาดนี้เลยครับ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามชมตอนเดี๋ยวรอมันขึ้นอีกหน่อยครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับ ก็ยังนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพา เดินชมน้ำนะครับ ว่าน้ำเยอะขนาดไหน ทางนี้น้ำยังไม่มานะครับ โอ้ อะไร
ไม่คอเรา
เว้ยสร้างว่าจ้ะ อ๋อ เมื่อเมื่อวานไปน้ำยังไม่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เขาว่าน้ำขึ้นเยอะครับ เราไปอยู่ข้างถนนนะครับ แต่ผมอยู่ข้างใน <laughs> รถก็เยอะนะครับวิ่งผ่าน เดี๋ยวข้ามไปดูน้ำฝั่งนู้นนะครับ ดูน้ำเลยครับเยอะ วันนั้นมันยังน้อยนะครับ เขาว่า ท่วมหัวแล้วครับมิดหัวเลย เดี๋ยวไปดูกัน มิดหัวจริงหรือเปล่า น้ำขึ้นไวมากครับ แค่สามวันนะครับ หลังจากวันที่ผมถ่ายวันนั้นไป เมื่อวานนี้ไม่ได้มาเอาโทรศัพท์มาด้วยไม่ได้ถ่ายให้ดู แต่วันนี้น้ำเยอะครับ มันลดลงไปเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราเดินลัดป่ามานะ ประมาณเออ ว่าเออโอ้โหตายเหยียบอะไรวะเนี่ย โอ้น้ำเยอะมากครับ ดูดิครับท่านผู้ชมครับ น้ำเยอะมากครับวันวันนั้นที่ผมมาถ่ายครับ ตรงแถวถนนตรงนี้ยังมีครับตรงทาง วันนั้นที่ผมขี่รถผ่านมา วันแรกมีน้ำเยอะเลยครับ ดูครับ เดี๋ยวจะเข้าไปบ้านนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูวันนั้นครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ดูครับ มิดหลัก เสารั้วกัน รั้วบ้านเลยนะครับ ดูนะครับ เมื่อวานนะมาน้ำยังไม่สูงขนาดนี้ ถ้าตรงทางเข้าบ้านผมผมว่าน่าจะ มิดหัวแหละ แต่เมื่อคืนมาประมาณคอนะครับ อันนี้จังหวัดสิงห์บุรีนะครับอำเภอพรม หมู่สองนะครับ โอ้ เยอะมากครับ วันนั้นรถเครื่องผมยังขี่มาได้นะครับ วันนี้มาขี่ไม่ได้แล้ว โอ้โห น้ำเยอะครับ เราจะเข้าไปได้ไหมครับ แล้วผักอะไรผมก็อยู่ข้างในครับ ไม่ได้เก็บด้วยครับ โอ้ น้ำเยอะมากเลยนะครับ อันนี้ซอยเข้ามาบ้านผมนะครับนี่ นี่ ถนนเส้นกลางหมู่บ้านนะครับ ชาวบ้านบางคนก็อยู่บนบ้านนะครับ พายเรือออกไป บางคนก็อยู่ข้างนอก อย่างเช่นผมครับโอ้โห จักรยานแช่น้ำแล้วครับ นี่ นี่ครับซอยบ้านผมครับ โอ้โหเครื่องซักผ้าผมลอยน้ำเลยครับ จมน้ำไปแล้วครับเครื่องซักผ้า โอ้โหเมื่อกี้ผมเหยียบไปเลยครับ โอ้โห โอ้โห ผมเหยียบแก้วครับ ตีนแตกนะครับ เพราะว่าน้ำท่วมหัวครับ มิดหัวนะครับ โอ้พระเจ้า โอ้โห ก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับประมาณหน้าอกผมเนี่ยครับ พอพอได้ครับพอได้ แต่เมื่อคืนไม่ขนาดนี้นะครับไม่หนักขนาดนี้ แต่นี่หนักหน่อย โอ้โหครับ ดูนะครับ ดูครับ รั้วที่หน้าบ้านที่ผมถ่ายไปเมื่อก่อนเนี่ยครับ ดูดิอันนี้ทางเข้านะครับ นี่เห็นไหม ทางเข้าที่ผมถ่ายมา ที่ตู้โทรศัพท์ที่มีคนเดินอยู่วันนั้นนะครับ นี่ เป็นอันนี้ไปแล้ว มีแต่น้ำทั้งนั้นเลยทีนี้ เห็นไหมที่ผมถ่ายเข้ามาให้ดูวันนั้นแหละ ดูครับมิดเลยครับ โอ้ผักสลัดผมหายเลยครับมิดโอ้โหไม่ได้เอาครีมมาด้วยครับตายเลยครับทีนี้ ผักสลัดยังไม่ได้กินเลยนะ ตายตายตายอันนี้บันไดขั้นบันไดผมนะครับ ที่ผมถ่ายให้ดูวันนั้นโอ้ โหผมเหยียบแก้วครับท่านผู้ชม โอ้โหเหยียบอะไรไม่รู้นะครับโอ้ ลำบากงี้จริงๆนะครับผมเพิ่งเคยจะเจอปีแรกนะครับนี่ผมมาอยู่นี่สิบปีแล้วนะครับ โอ้ ต้องใส่เหยียบแก้วนะครับนี่ โอ้แสบมากเลยครับ โอ้แล้วผักผมจะทำไงครับทีนี้ โหมันจมน้ำไปแล้วนะ ตายเลยครับที่อย่างนี้ โอ้พระเจ้าครับโอ้ย ผมเพิ่งจะเจอนี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะอุ้ย เดี๋ยวรอตอนที่ออกไปนะครับ หลังจากเราได้หม้อข้าวเราก็จะออกไปนะครับทีนี้เดี๋ยวจะเดินออกไปแล้ว ผักผมจมน้ำไปแล้วนะครับโอ้โห ตายเลยครับอย่างนี้ ดูนะครับถ่าย เห็นไหม เห็นไหม ขั้นบันไดครับดู ครับเสารั้วมิดเลยครับ ถนนนะครับ ไปเดินออกไปครับ โอ้โหสงสัยผมต้อง ทำเอาอะไรมาตัดนะครับ ไม่ไม่ได้ครับ ไปเหยียบแก้วด้วยนะครับ ถ่ายก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ดูครับคนพายเรือครับใครมีเรือก็ได้พายครับใครไม่มีเรือก็ไม่ได้พาย ต้องเดินลุยน้ำอย่างเดียวครับ ดูครับต้นไม้ ไปหมดเลย เครื่องซักผงเครื่องซักผ้า โอ้ย ตายตาย เอื้อ เดี๋ยวผมจะเข้ามาเอาผักสลัดอีกรอบนึงครับ โอ้โหตีนผมเป็นแผลด้วยครับ โคตรเจ็บเลยครับ ต้องใช้เหยียบแก้วครับ ตีนเป็นแผลด้วยโอ้ตายตายตายครับทีนี้ เท้าแผลเลย ใครพายเรือก็ ดูครับ แต่น้ำจะลึกกว่าเดิมครับ ขึ้นนะครับวันนี้ครับ สามวันมานี่ขึ้นเลยน้ำ เดี๋ยวถ้าน้ำขึ้น เยอะไม่เยอะยังไงเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูใหม่อีกเที่ยวครับ เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง นี่ครับผมน่าจะเหยียบแก้วนี่ครับ จวดนะครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ อยู่แถวนี้แหละ อะไรก็ไม่รู้ นี่ แถวนี้ครับ ไม่แก้วฝังในดินนะมั้งครับ เราก็จะกลับไป เต็นท์เรานะครับ พี่ระวังเหยียบแก้วนะพี่ อยู่ตรงทางขึ้น ตรงทางขึ้น ฮะ โอ้ลากไปเถอะ แล้วก็อยู่ไปดูที่อยู่เราครับ นี่สองเต็นท์นี่ครับ แล้วก็จะอยู่สองเต็นท์นี่แหละ นี่ครับ นี่ เราก็ได้พักอยู่ นี่ครับ นี่แหละที่พักของเรานะครับ ซุ้มเราอยู่นี่แหละย้ายซุ้มใหม่ครับ นี่ครับนั่งก็เจ้าแก้แจ้กันอยู่นี่ครับ นี่
แต่น้ำถึงคอปะ
ไม่ถึง นี่ครับ
มีคอปะเทพ
นี่แม่ แม่ผมถามว่าบิดไม่ได้ที่คำเอวใส่ครับ
แค่เอวนะแค่เอง ใครว่ามีคอปะ
นี่ครับ
เอวพ่อน่ะ แค่อก เดี๋ยวพี่สูงไม่ว่าไป
เดี๋ยวรอบรอบหน้าครับ
โอ้แม่
ขึ้นไม่ขึ้นเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูใหม่ครับ
นะ